การฝังเข็มเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาของบ้านเกิดของข้าน่ะ มันสามารถช่วยในเรื่องของการเต้นของชีพจร ไม่เห็นเคยได้ยินหรือจะเป็นวิชาการแพทย์จากโลกอื่น การใช้เข็มกระตุ้นกดจุดจะทำให้บางจุดมีพิษไหลออกมา และทำให้ชีพจรเป็นปกติ การฟื้นฟูและกำจัดพิษภายในอาจช่วยบรรเทาความเจ็บปวดของเขาได้ ร่างกายของเขานั้นค่อนข้างพิเศษ บางทีพิษที่อยู่ในตัวเขาก็ไม่ได้มีผลร้ายอะไร อายุน ถ้าเจ้าไปสัมผัสโดนพิษเข้ามันจะยุ่ง ข้าสามารถใช้พลังวิญญาณเพื่อเคลื่อนย้ายพิษได้นะ ให้ข้าปกป้องเจ้าเถอะ อืม ปกป้องเรานานแล้วแฮะ ที่ไม่ได้ยินคำนี้ แต่ว่าท่าทางแบบนี้มันใกล้เกินไปไหมนะ เรามีสามีแล้วนะ ฟุบ ได้ผลแล้ว <laughs> เจ้านี่เก่งจริงๆนะ ฟุบ หยุดการแพร่กระจายของพิษได้สำเร็จแต้มบุญบวกสามร้อย ยูเหิงปลอดภัยแล้ว ก็ดีเหมือนกัน ส่วนเข็มนั่นไว้อีกสักพักก็ถอดออก แต่อีกไม่นานเขาก็จะตื่นเอง ได้รับคะแนนเรียบร้อยแล้ว งานเขาคงจะปลอดภัยแล้ว สามร้อยก็ถือว่าไม่แล้ว ช่วยอยู่เหิงได้แล้ว ทำให้เจ้าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ ช่วยชีวิตชายรูปงามไว้ได้ไม่น่าดีใจงั้นเหรอ ที่รัก หืม ทำไมเจ้าถึงช่วยยู่เหิงล่ะ ทำไมน่ะเหรอ ข้าก็บอกไปแล้วนี่ ฟุบ ถ้าข้าไม่มาห้ามเจ้าไว้ เจ้าจะทำแค่ช่วยถอนพิษให้เขาจริงๆใช่ไหม ถอดเสื้อผ้าของเขาสัมผัสร่างกายเขา เจ้าคิดได้บ้างหรือเปล่า ถ้าก็ตอบโต้ขึ้นมา เจ้าจะทำยังไง ยัง ยังไม่ยอมรับสินะ เจ้าไม่ตอบเลยสักคำ หรือว่าเจ้าจะคิดอะไรกับเขาจริงๆ ข้ายอมรับว่าข้าก็มีหวั่นไหวนิดหน่อย นี่อายุนกำลังหึงเรางั้นเหรอ หรือว่าเขาแค่กลัวว่าสามีของเราจะเสียความรู้สึกนะ ท่านวางใจเถอะน่าข้าแค่มองแวบเดียวแล้วก็จับจับจับ แต่สำหรับข้าแล้วสามีของข้านั้นหล่อที่สุด ข้าไม่นอกใจเขาหรอกนะ สามีของข้านะหุ่นก็ดีหน้าตาก็หล่อแถมยังเก่งอีกนะ เมื่อใดที่ข้ากลับไป เขาก็จะฟัดข้าบนเตียง แบบนั้นข้าจะไปสนใจชายอื่นทำไมกันล่ะ ข้าน่ะรักสามีของข้าคนเดียว ทำให้ยุนเข้าใจไปก่อนแล้วกัน ว่าเราไม่ได้รู้สึกอะไรกับยู่เหิงเลย ถ้าก็ผิดหวังแล้วก็แปลว่าเขาชอบเราแน่ งั้นเจ้าก็ช่วยจำคำพูดในตอนนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะ ฮะ การตอบสนองของเขามันหมายความว่าไงเนี่ย ที่รักเจ้าไปพักผ่อนเถอะนะ ส่วนยู่เหิงนะเดี๋ยวข้าช่วยดูแลให้เอง อายุนนี่ท่านไม่อยากให้ข้าเข้าใกล้กับเขางั้นสิ เขาต่างหากที่ไม่ควรเข้าใกล้เจ้า แล้วก็ถ้าหากเจ้าไปสัมผัสพิษบนตัวเขาแล้วก็ เจ้าอาจจะตายได้นะ นี่เขากำลังเป็นห่วงเรา แล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหวั่นไหวกับเขาแล้วก็เฉดหัวข้าทิ้งจากทีม ฮะ ข้าก็บอกแล้วไงว่าข้ากลัวสามีรู้เรื่องของท่านข้าก็เลยทำแบบนั้นนี่เจ้าคิดว่าข้าตั้งใจงั้นเหรอ เปล่า งั้นเหรอแต่เจ้าดูไม่ร่าเริงเลยนะ ปากแข็งแบบเนี้ยช่างเหมือนกับสามีใจง่ายของข้าซะจริง ข้าสำนึกผิดแล้วท่านจะให้ข้าทำยังไงอีกล่ะถึงจะยอมให้อภัยข้าเนี่ย เออข้า จูบ หรือว่ากอด หรือว่าอุ้ม อะไรก็ได้ทั้งนั้น พวกเราเป็นเพื่อนร่วมทางข้าแค่หวังว่าเจ้าจะไม่ปิดบังอะไรเขา แม่นางคนนี้แกล้งข้าซะจนใจเต้นเลย อายุนท่านคิดว่าชายหญิงที่อยู่ด้วยกันจะเป็นแค่เพื่อนได้จริงๆหรอ ท่านไม่คิดอยากจะ ให้ข้าเป็นของท่านเหรอ พักหลิงเฟิง ที่นี่สินะพักหลิงเฟิงบางทีนกน้อยตัวนั้นอาจจะอยู่กับฟีนิกซ์ตัวโตก็เป็นได้ เราต้องคิดหาวิธีตามหาคนที่ปล่อยข่าวให้เขารู้ซะก่อน เอ๊ะคุณหนูสาม ไม่เจอกันนานนะขอรับ โมเย่ ดูท่านตกใจซะสิกลัวข้าขนาดนั้นเลยข้าน่ะตั้งใจมาพาท่านกลับไปเลยนะ ไม่นะ ข้าได้ตอบจดหมายของท่านพ่อเรานี่นาว่าจะกลับไปช้าหน่อยขอให้ข้าอยู่ที่นี่ต่ออีกสักพักจะได้ไหม คนที่ท่านพ่อส่งมาคือไอ้คนประหลาดคนนี้เนี่ยนะ ได้สิขอรับเพราะกับผมเองก็มีเรื่องต้องทำ ทำไมถึงมีกลิ่นหอมจากตัวของท่านกันล่ะ เออมันเป็นน้ำหอมที่ข้าบังเอิญได้มาน่ะ ดีจังคิดว่าจะถูกเขาบังคับพาตัวกลับไปซะแล้ว ข้าชอบกลิ่นนี้จริงๆกลิ่นของคนหนูสามคนนี้ไม่เลวเลย ถ้าอย่างนั้น ไว้เจอกันนะขอรับฟิว เฮ้ย โมเย่กำลังจ้องเล่นงานพักหลิงเฟิงเหรอเนี่ย เรื่องของตระกูลหลินควรจะบอกเซียวอี้ซินดีไหมนะ เอ๊ะเจ้านกน้อย ใครกันช่างกล้าบุกเข้ามาถึงที่นี่ ยังไงซะข้าก็บุกเข้ามาแล้วทำไมจะต้องแนะนำตัวเองด้วยล่ะ ข้าเอาแกมาที่นี่เพื่อเลือดของเจ้านะ ถ้าข้าบอกว่าข้าต้องการท่านท่านจะทำยังไงล่ะ <laughs> ข้าล้อเล่นน่ะ ข้ารู้ว่าระหว่างนั้นเราเป็นแค่เพื่อนร่วมทางก็เท่านั้น เจ้านี่ช่างชอบล้อเล่นซะจริงนะ การล้อเล่นของผู้หญิงบางทีก็เป็นความจริงก็ได้นะท่านคิดว่าในสายตาของผู้หญิงทุกคนจะต้องมีแค่สามีคนเดียวงั้นเหรอ หืม ผู้หญิงบางคนนั้นก็ถูกบังคับให้แต่งงานกับชายที่ไม่ได้รัก สามีภรรยาบางคู่เองก็มีความสนิทชิดเชื้อที่ไม่เหมือนกับคนแปลกหน้า แล้วถ้าหากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหลงรักคนอื่นเข้าก็ไม่เห็นจะเป็นอะไร สามีภรรยาเหรอ คำคำนี้อาจจะถูกทำลายได้ แต่คนที่รักนั้นจะตราตรึงอยู่ในใจเสมอไป และจะอยู่อย่างทรมานทำไม เจ้า พรุบ <coughs> ฟีนิกซ์ ข้าถูกลอบทำร้าย ข้าได้ใช้เครื่องหมายแห่งคำทำนายพาตัวเองมาที่นี่ ท่านถูกลอบทำร้าย ใครกันช่างกล้า หรือว่าจะเป็นโจรที่ขโมยนกตัวนั้นไป ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน มันสวมหน้ากากไว้ แต่ไม่ใช่เปลวไฟที่ข้าไม่เคยเห็น เป็นคนที่มีฝีมือใช่ย่อยเลย แต่ท่านก็แข็งแกร่งนี่นา แล้วก็พักหลิงเฟิงยังเป็นถิ่นของท่านอีกด้วย แค่นักฆ่าคนเดียว ท่านก็หยุดเอาไว้ไม่ได้ อืม มีออร่าจากพลังวิญญาณที่แข็งแกร่งกำลังตรงเข้ามา แย่แล้ว ก็กำลังตามพลังวิญญาณของข้ามา พวกเจ้าไม่ต้องสนใจข้า รีบหนีไปเร็วเข้า มันมันไม่ได้หรอก ท่านน่ะเป็นลูกค้าคนสำคัญ ฮะ อายุน ท่านช่วยปกปิดรัศมีพลังของฟีนิกซ์ได้ใช่ไหม ได้สิ ฟิว งั้นเจ้าก็อยู่ที่นี่กับเขาไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวข้าจะใช้สิ่งนี้ที่มีพลังวิญญาณของเขาล่อเจ้านั่นออกไป ว่าไงนะ ไม่ได้นะ ดูจากพลังของเจ้าแล้วมันอันตรายเกินไป วางใจเถอะ เรื่องนี้นะข้าถนัดที่สุดแล้ว รีบไปหยุดนางสิเจ้านะ ไม่เป็นไร ข้าไม่ยอมให้นางต้องตกอยู่ในอันตรายหรอก เอ๊ะ เอ๊ะ ฟิว อีกฝ่ายไม่ได้มาดี แต่เราจะให้ใครรู้ถึงการมีอยู่ของเรากับอายุนไม่ได้ เพราะนี่ถือเป็นโอกาสที่ดีจากคะแนน บางทีอาจจะได้เบาะแสอื่นๆก็ได้ บ้าจริง ยังเก็บเลือดไม่ครบเลยด้วยซ้ำ มันก็หนีไปเสียก่อนแล้ว ตามมาไวขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ออร่าพลังวิญญาณของมันได้อ่อนลงแล้ว แต่มันยังคงเคลื่อนไหวอยู่ คาถาที่สืบทอดกันมาของพวกมัน ช่างน่ารำคาญเสียจริงๆนะ เกิดอะไรขึ้น พาเด็กมาด้วยเหรอเนี่ย เอ๊ะ ฮะ ฉึบ ฟิว ใช่สารสูรปลาทำเรื่องแบบนั้นเนี่ยนะ ตอนนี้ไม่สามารถรับรู้ได้แล้วถึงพลังของฟีนิกซ์แล้ว ก็คงซ่อนตัวแล้ว ข้าจะคอยดูว่าเจ้านกน้อยตัวนั้นจะซ่อนไปได้ถึงไหนกัน เรียกฟีนิกซ์ว่านกน้อยเนี่ยนะ หมอนั่นเป็นใครกันแน่ เฮ้ย สลัดหลุดสักที แต่ดูเหมือนอีกฝ่ายคงจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆแน่ ช่วยฟีนิกซ์จากอันตรายแต้มบุญบวกหนึ่งร้อย นางกลับไปอย่างปลอดภัยจริงด้วยแฮะ อืม พวกนั้นต้องการเลือดของข้า เลือดของท่านมันเป็นวัตถุดิบหายากหรือไงเนี่ย เลือดของฟีนิกซ์เป็นยาที่สามารถรักษาสิ่งมีชีวิตทุกอย่างได้ แต่ว่าเลือดของพวกเราน่ะมีน้อย มีแค่จะต้องเป็นบาดแผลที่ลึกถึงจะมีเลือดออก อืม อย่างนี้นี่เอง เอ๊ะ คนที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตที่สวรรค์สร้างขึ้นเป็นบาดแผลลึกได้ขนาดนี้ เจ้าว่ามันไม่แปลกหรือไง เขาคนนั้นไม่ได้ใช้พลังอย่างเต็มที่ และข้าเองก็ไม่ได้อยู่ในช่วงที่พลังเต็มเปี่ยม ข้ารู้สึกได้แค่ว่าเขาก็เป็นสายพันธุ์เดียวกัน เขาก็เป็นปีศาจสวรรค์ เดี๋ยวนะ แล้วทำไมพลังของท่านจึงหายไปล่ะ เพราะข้าได้ส่งพลังครึ่งหนึ่งนั้นให้นกอีกตัวที่เป็นภรรยาของข้าเพื่อปกป้องตัวเอง ตอนนี้ข้าอยู่ระดับเจ็ดเท่านั้น และยังไม่สามารถฟื้นฟูตัวเองได้ ฟีนิกซ์ พลังของท่านเหลือน้อยขนาดนี้ ทำไมไม่บอกพวกข้าเลยล่ะ แบบนี้ท่านมีโอกาสที่จะถูกศัตรูจับไปได้เลยนะ ไม่เข้าใจหรือไง เออ ข้าไม่เคยบอกเรื่องนี้กับใครเลย ถ้าสองคนนั้นไปบอกให้คนอื่นรู้จะเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้นกก็ถูกขโมยไป พลังของท่านก็หายไปครึ่งค่อน แถมยังเจอกับศัตรู และข้าก็ถูกดึงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เพียงเพราะคำทำนาย แต่ท่านกลับปิดบังความจริงที่นำมาสู่อันตรายเนี่ยนะ ตอนนี้ท่านกำลังขอความช่วยเหลือจากข้า ไม่ใช่ข้าขอจากท่าน เพราะงั้นข้าจะถอนตัวก็ได้ ทำดีแค่ครึ่งทางคะแนนจะถูกลบ <laughs> โอกาสดีขนาดนี้เกลียทิ้งกันเล่า ข้าแค่ขู่เขาทำให้เขากลัว แม่เขากล้าโกหกข้าอีกต่างหากล่ะ ในเมื่อท่านไม่เชื่อใจพวกเรา งานก็ไม่จำเป็นจะต้องร่วมมือกันแล้ว ขอโทษด้วย งั้นข้าจะบอกความจริงทั้งหมด อันที่จริงก่อนหน้านี้ข้าได้ออกจากเมืองเพื่อไปรับภรรยา และมันก็มีบางอย่างเกิดขึ้นกับเขตอาคม และพลังของข้าในตอนนี้ก็ไม่สามารถทำให้มันกลับมาเป็นแบบเดิมได้ ว่าไงนะ เมื่อนานมาแล้ว ตระกูลข้าได้ทำนายเกี่ยวกับเนื้อคู่ของข้า จากนั้นนางก็ถือกำเนิด พลังของข้าสามารถช่วยนางเติบโตขึ้นได้อย่างดี เพราะงั้นข้าก็เลยรีบไปรับกลับ และเพราะข้าต้องปกป้องเมืองฟีนิกซ์จึงไปได้ไม่นานนะข้าเลยพานางกลับมาด้วย พอกลับมาข้าก็พบว่าเขตอาคมได้เปลี่ยนไป ที่แท้โลกนกตัวนั้นก็มาที่นี่ได้เพราะท่าน และเรื่องที่ท่านออกจากเมืองไปมีใครที่รู้บ้างล่ะ ข้าแค่บอกคนในพรรคว่าข้าต้องการหยุดการฝึกฝน ไม่มีใครรู้เลยว่าข้าจะออกจากเมือง แต่ว่าเขตอาคมมันต้องใช้พลังของท่าน หากท่านออกไปเมืองนี้ก็สูญเสียการปกป้องที่สำคัญไป ท่านออกไปโดยไม่ได้รับอนุญาตเนี่ยนะ แต่ก็ข้าได้บอกกับคนในพรรคไว้แล้วว่าให้เตรียมตัวไว้นะ จะหยุดการฝึกกับออกจากเมืองมันไม่เหมือนกัน ทำไมท่านไม่บอกพวกเขาไปตรงๆล่ะ เพราะข้ากลัวว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเดิมอีก หืม สรุปแล้วข้าเองแหละที่นำพาอันตรายมา ข้าโกหกทุกคนแล้วยังไม่กล้าบอกความจริงกับชาวบ้านในเมือง ขี้ขลาดจริงๆ ถ้าให้ข้าเดานะท่านก็ยังไม่บอกคนในตระกูลด้วยสินะ ถ้าพระเจ้ารู้เข้าจะถูกลงโทษยังไงบ้างนะ ไม่ถ้าคนในตระกูลของข้ารู้แล้วก็พวกเขาจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อนำกลับมาแน่นอน นั่นคือการเผาเมืองนี้ เผาเหรอ ตระกูลของข้าน่ะไม่มีทางถูกทำลายด้วยไฟ และพวกเราสามารถสัมผัสถึงกันได้โดยผ่านไฟ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุด นั่นก็หมายความว่าเมืองและชีวิตของชาวบ้านนั้นไม่ได้อยู่ในความคิดของพวกเขา เอ๊ะแต่ท่านกลับอยากปกป้องเมืองนี้ เท่าที่ดูแล้วท่านเป็นคนที่มีจิตใจดีที่สุดในตระกูลสินะ ยังไงซะเราก็สนแค่คะแนน โปรดแก้ไขทัศนคติของท่าน และเห็นความทุกข์ของผู้อื่นด้วยความเห็นอกเห็นใจจากความจริง จ้าจ้าจ้า เพราะงั้นข้าก็เลยอยากจะลองเสี่ยงกับคนในคำทำนายอย่างเจ้าดู ได้โปรดช่วยข้าตามหานางและปกป้องเมืองนี้ด้วยเถอะ ในเมื่อท่านพูดถึงขนาดนี้แล้วข้าเองก็ไม่มีทางเลือก แต่ท่านถึงกลับต้องขอร้องหญิงสาวแปลกหน้าแบบเนี้ย ท่านเนี่ยดูไม่ได้เลยจริงๆนะ แต่ว่าฟีนิกซ์นั้นเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ แต่เขากลับยอมก้มหัวให้ข้าแบบเนี้ย ท่านช่างน่ายกย่องจริงๆ ท่านไว้วางใจเถอะ ข้าจะช่วยท่านแน่นอน ขอบคุณนะ เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเปิดเผย ฟีนิกซ์จึงส่งเขามาที่นี่ เราก็ช่วยได้แค่ซ่อนเขาไว้ที่นี่จนกว่าเขาจะฟื้นตัวนั่นแหละ เจ้าอยากจะช่วยเขาจริงๆสินะ เขาแค่กำลังช่วยตัวเองนะ หืม เราฟื้นตัวแล้วนี่มัน เฮ้ตื่นแล้วเหรอ อ้ายายบ้านี่ยังมีชีวิตอยู่อีกเหรอเนี่ย พิธีถูกปล่อยออกจากตัวเราไม่ได้ฆ่านางไปแล้วเหรอเนี่ย ตอนแรกก็กำลังดีแท้ๆ แต่กลับไปเป็นเด็กแบบเนี้ย ไม่มีอะไรน่าสนใจให้ดูซะแล้วสิ อ้าเสื้อผ้าข้าอยู่ไหน เจ้าเจ้าเจ้า เจ้าทำอะไรข้าบ้างแล้วเนี่ย อย่าเข้าใจผิดล่ะ ที่ข้าถอดเสื้อผ้าของเจ้าก็แค่หาจุดกำเนิดพิษและใช้วิธีการฝังเข็มดึงพิษออกมานะ ข้าต้องเชื่อผู้หญิงขี้โกหกแบบเจ้าด้วยหรือไง ข้าสามารถจัดการเองได้นะ ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าช่วยหรอก เจ้าจะเล่นงานข้าแล้วยังจับตัวข้าดูเหมือนว่าเจ้าคงจะเบื่อชีวิตมากสินะ ข้าว่าเจ้านั่นแหละที่ไม่รู้อะไรนะ <laughs> งานก็มาลิ้มลองวิชาที่ข้าเรียนมาจากย่าของข้าซะเถอะนะ <laughs> ฟุบ ขอข้าคุยกับเขาตามลำพังหน่อยสิ เอ๊ะ ฟุบอ่า เจ้าจะทำอะไร คาถาเก็บเสียง ยังไงซะเจ้าก็มากับผู้หญิงหน้าอายคนนั้นมีอะไรก็รีบพูดมาถ้าข้าขมวดคิ้วจะถือว่าข้าแพ้ เจ้ากำลังคุยกับข้างั้นเหรอ ถ้าไม่ใช่เจ้าแล้วจะเป็นใครล่ะ เสียงนี้มันคุ้นๆแฮะ แล้วยังท่าทีนี้ด้วย สีหน้าที่เย็นชาแบบนี้พลังที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ ไม่นึกเลยว่าจะเจอเจ้าที่นี่นะอยู่เหอะ ข้าก็กำลังจะไปที่เมืองฟินิกซ์พอดี ถ้าจะไปหาฟินิกซ์เหรอข้าได้ยินมาว่าพวกเจ้าสนิทกันนี่ เปล่าข้ากำลังตามหายานหูนะ ถ้าหากเจ้าโชคดีอาจจะได้เจอเขาก็ได้ ช่างเถอะข้าไม่ได้อยากจะพบปีศาจตนนั้นสักหน่อย สิ้นสุดความทรงจำยยยานหู อืม ปากของเจ้าเหอจุนนี่ช่าง <laughs> ต่อจากนี้ให้ทำตามที่ข้าบอก อายุนท่านคุยอะไรกับเขางั้นเหรอทำไมแม่ข้าฟังด้วยล่ะ ทำไมถึงไม่ได้ยินอะไรเลยนะ แก่การรำลึกบางอย่างนะ ข้าเคยรู้จักกับอายุนนะ ข้าผิดเองที่จำเขาไม่ได้ ก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นความผิดข้าเองข้าต้องขออภัย ถ้าขอโทษแล้วมันหายจะมีทหารไว้ทำไมล่ะ เจ้าหาเรื่องข้าแล้วอย่าได้คิดว่ามันจะจบไปง่ายๆล่ะ ข้าจะบอกเกี่ยวกับเรื่องของงูดำทั้งหมดแก่ท่านและจะช่วยท่านเลี้ยงมันด้วย จู่ๆก็ว่าง่ายขึ้นมาเลยดูเหมือนก็จะติดค้างอายุนจริงๆด้วยสินะ ยังไม่พอข้าอยากได้งูสีแดงของเจ้าด้วย ไม่ได้ขอรับเฟยเอ๋อถึงเป็นลูกรักของข้าเลยใจท่านไม่ได้ ได้ได้ขอรับแต่ว่าข้ายังต้องกำจัดพิษในตัวของนางเป็นระยะระยะนะ เฮ้ยดีมาก ยังมีเรื่องสำคัญอะไรที่ต้องบอกอีกไหม แล้วที่ข้ามาที่เมืองนี้ก็เพราะได้รับคำเชิญที่โรงแรมฟินิกซ์จะจัดงานประมูลครั้งใหญ่ขึ้นหนึ่งในนั้นมีเลือดของฟินิกซ์ที่หายากด้วย เอ๊ะ ประมูลเลือดฟินิกซ์เหรอ?